ได้ไงได้ได้ได้หมด กินพริกได้เหรอ
โอ้ยว่ามีถ้วยตีใส่ ย่าจับอันนี้ให้นะ เจียวปอกไข่ใส่ ฟังนู่นฟังนู่นเลย วอจุ่มเลย เอาละ โอ้ อะโลพ่อมากินมาล่ะทุกคน
พูดกับบ้านนะเพราะว่าวันหน้าแล้วก็ เขา แล้ว
อายะ
ยกไหนก็
สวัสดีค่ะ กินหม่าล่า
ปิดแล้วละลายน้ำแข็งแล้วจะกลับ
กินน้ำเย็น เบิงเบิง <coughs> มีน้ำสามน้ำซุป มีซุปมะเขือเทศ ซุปหม่าล่า แล้วก็ซุปหมู <coughs> ไอ หอยเป่าเหอ หอยเป่าเหอ เป็นตาแซบแซบอยู่เนาะ มันเย็นเย็นปากดิบ้ามันเป็นสมุนไพรอ่ะ มันเป็นของทางจีน ฮะ กบเหรอ มีกบพร้อมแล้วก็มี นี่ มีหน่อไม้ <coughs> หน่อไม้ห่อลวกมันบอก แล้วก็นี่
กินดู
เอาคนฉันขึ้นมาติ๊กตอกเอาคนฉันขึ้นมา
ไม่อร่อย
ของกูขึ้นลำดับที่แปดแล้วการแจ้งเตือน
<laughs> บอก
ดิฉันได้บอกว่าห้ามเกินฮอตแปด
บอก กินเยอะๆนะเด็กๆใช่ค่ะพรุ่งนี้ไปงานต่อตอนเช้าแต่เช้าอีกเลย กินน้ำเนมา
ของอร่อยจะได้มีแรงทำงานใช่ไหม
เมื่อเช้าขับรถไปเพราะ
ของอร่อยมันต้องกินใช่ไหม
ไอ้ย่าว่าหลับดีอยู่หนูง่วงแฮงเมื่อเช้า ไอ้แม่แล้วพอได้นอนแม่ทุกคน กินยาไว้กับพี่อมอมไออมยาแก้เจ็บคอแม่ อมไว้อะตื่นมายายังคาปากอยู่ทุกคน เพิ่หลับไปตอนประมาณลุกมาอมยาตอนประมาณตีตีสี่มั้ง อันนี้น้ำจิ้ม สูตรคนจีนนะโลบอก
เลือดอร่อย แป้งจิ้มเลือดอร่อย
ว่ามากินเลือด ตอนเลือด แถวไหน พระรามสามอ่ะทุกคน กินได้เพราะเรามีไฟเบอร์ดีถูกต้องค่ะ พรุ่งนี้ไปรถรถตู้บริษัทค่ะไปขึ้นรถที่บริษัท เหมือนเดิม แต่ยี่สิบแปดว่าจะไปเอง ไม่ไปหรอโลกไปเที่ยวน้ำ พระเจ้ามีตลาดเด้อโลกไปบ่
ไส้ไง
อย่าหัวคนปวดท้องขี่
จิ้มมัน
หนูหน้าไฟเบอร์น่าจะออกฤทธิ์ประมาณตีหนึ่ง เพราะหนูกินไปตอนหกโมงเย็น กล้อง น้องแป้งซื้อยาอม กำ กำกิ๊ก ฮะกำกิ๊บเผืองกะอ่านว่าอะไร หายเลย ไอ้นี่มันเป็นอีหยังที่แบบน่ารำคาญที่สุดเลยมันบ่หายจากเทียมันหายยาก
ครับกินเลือดปลาหมึก มากมาก ไม่อยาก
ถึกใจอโลอโลมา ในเซเว่นมีไหมคะ กำกิ๊กกำกิ๊กเผือง เราจะไปเสิร์ชดู กินยังกัน กินหม่าล่านี่ เมื่อเชื้อจีนกับเชื้ออีสานอยู่ด้วยกัน <laughs> ไอ้ยายอยู่เขา
งานบ่ขาด
อะไรอ่ะ
ใช่
เฮ้ยมึงบอกขาดกูค่อยจะกินได้ เอาหน่อไม้ลองหน่อไม้ใส่สิ เผ็ดเผ็ดมันจะเย็นเย็นคอนิดนึงดูสิบ่หายย้อนกินมาล่านี่บ่ทุกคน โอ้ยว่าพี่ผมว่า
ว่ากูบ่เข้าใจอัน มาล่ามันเป็นจังไดมึง
กินบ่ค่อยเป็นต้องกินแบบ พวกหนูมากินซาบูสุกี้เป็นตาแซ่บแม่เดี๋ยวเดี๋ยวนะแป้งเพิ่งกินยำไปไม่ใช่เลย <laughs> ใช่ ใช่ค่ะย่าผอมลงน้ำหนักลงกิโลสามแล้วมั้ง น้ำหนักลงสามโลนะคะกินไฟเบอร์ ซีซวงอยู่กินเลยแม่นแม่อันนะสิแบบ มันเย็นคอจังหน่อยกินลงไปอ่ะ อันนี้จีนอันนี้ลาวจีนอันนี้อีสานใต้ <laughs> อยู่น้ำกัน <coughs> ที่เขาบอกว่าหน้าลงเลยวะ ใช่ย่าถ้าผอมอ่ะน่าจะเล็กมาก
มีช่วงหนึ่งน้ำหนักห้าสิบเอ็ดช่วงไปทะเล ห้าสิบ
ไฟเบอร์ช่วยได้แมน ถือใจแล้วเราเนาะอโลน้ำจิ้มสามอย่าง เนี่ย
ที่ทำที่บ้านก็ได้น้ำจิ้มก็ทำเป็น อะไร
เอาเรียน
<laughs> เลี่ยนกบหรือเปล่า <coughs> กินอันนี้กินอันนี้
ซื้อมาก็กินเลยเลี้ยงได้มันไม่มัน แต่ว่ามัน
ย่าดีตัวเข้ามาอันเดียว หลาย ห่อกลับได้ยุนบอก ซดน้ำร้อนๆเลยหายเจ็บคอใช่ น้องย่าได้กลับนครศรีธรรมราชบ้างไหม
แต่นี่
ย่าไม่ได้กลับเลยเพราะว่า มันก็ไม่ได้ผูกพันน่ะทุกคนเนาะ นครศรี ใครเคยฟังเรื่องพ่อย่าบ้าง
แล้วมึงรู้นี่ว่าฟังกลับไปนี่ว่าฟัง
แมน
กลับไปนี่ว่าเรื่องคอยฟัง
<laughs> เรื่องเรื่องคอ น้องย่าต้องไปทะเลแล้วพะนะ
โอ้ยยังยังไม่ได้
อีกก้อนอีกอีกสิอีกสักสองโล เคยฟัง อยู่ไหนอยู่แถวพระรามสามค่ะ อันนี้ มีแต่ผู้ท่วงว่าหนาน้อยมือลงว่ะ <coughs> แม่แม่มเล่าอยู่แล้วก็ไห้พะนะ <laughs> กินผักดีกว่า
ไม่กินอันนี้เลย โคกว่า ดอก
อันนี้อะโล หิวอ่ะไปหากินบ้างดีกว่า ย่าสวยมากเว้ยเขาก็สวยแล้วเนาะ
ไม่ใช่หมูด้วยนี่
ทอด ป่ากะมี แซ่บอยู่ กินเฮ็ดกับผัก ย่าเป็นคนมีแบบมีเอวแม่ทุกคนนางเป็นคนแบบ ถ้าแบบถ้าตอนนางผอมอะนางจะเป็นคนผู้หญิงที่แบบหุ่นนาฬิกาทรายอ่ะเข้าใจปะ หน้าเล็กลงสวยมาก
อะไร
เพิ่งกินข้าวอิ่มนะ แต่เปิดมาเห็นแล้ว หิวบอกพี่เพิ่งกินไฟเบอร์ไปมันจะออกฤทธิ์